เรตติ้งมาแล้ว พิศวาสฆาตเกม ละครใหม่เจมส์จิ เปิดตัวเท่าไหร่ สมแล้วที่เป็นผลงานละครเรื่องใหม่ของเจมส์ จิรายุ พระเอกตัวท็อปช่องสาม และจีน่า ญีนา นางเอกบรรจงปั้นลูกรักของช่อง เพราะเรตติ้งพิศวาสฆาตเกม อี พี หนึ่ง ที่ออกอากาศไปเมื่อคืนวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ถือว่าเปิดตัวได้สวยงาม เมื่อเทียบกับละครช่องสามยุคหลังๆ โดยทำไปได้ถึง สองจุดห้า ในขณะที่ feedback ในโซเชียลก็ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าละครสนุกมีสิทธิ์ที่เรตติ้งจะขยับขึ้นได้อีก